เข้ามาแล้วจะกลับออกไปยังไง อันนี้เป็นหน่อนะแต่ว่า ปอ ยาวมาก โอ้โห สบายดีพ่อแม่ไอ้น้องเบิร์ดคนเด้อ กล้องเป็นยัง ก็คง มันตั้งไม่ได้ <laughs> มาพบกับสาวสีแล้วสกสเคยสาวสี ไชบัวทอง สบายดีตอนเช้าทุกคน ตอนนี้ก็คือเป็นเวลาอยู่หกโมง หกโมงประมาณหกโมงครึ่งเนี่ยทุกคน ตอนนี้ก็คือสีกำลังนึ่งข้าวเนาะพอดีนึ่งข้าวแล้วเรียบร้อยแหละ พอดีว่าสีมาหาหน่อไม้คือเก้าทุกคนเลยหาหน่อไม้ก็บ่ได้ไปใส่ไก่เนาะก็อยู่เฮือนสาวสีนี่แหละทุกคนเลยก็สิมาหาเบิ่งว่า ยามนี้มันสิมีหรือบ่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ก็คืออากาศก็หนาวแล้วทุกคนเอ่ยตอนนี้คือแบบอากาศเย็นแล้วเด้อเย็นประมาณได้อ่าสามมื้อแล้วสามมื้อแล้วทุกคนเอ่ยแล้วก็มื้อคืนนี้ทุกคนฝนตกเนาะฝนตกแต่ว่าบ่ได้ตกแห้งดอกตกพอดีแบบอ่า ดินพอดีเปียกหน่อยนึงประมาณนี้เลยทุกคนเอ่ย กาเย็นแล้วทุกคนเลยลมบ่อยๆตอนนี้คือแดดจะกำลังส่องเนาะทุกคนเนาะอากาศจะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วทุกคนอย่าลืมพากันรักษาสุขภาพในเด้อทุกคนเด้อเพราะว่า ช่วงฤดูที่ว่าอากาศเปลี่ยนแม่น เฮ็ดให้ร่างกายเฮาอันแบบสับสนเนาะทุกคนเนาะไปทุกคนไปหากันเลยมื้อนี้ก็สิบ่มีเสียมทุกคนเพราะว่าหาหน่อไม้หายากแล้วนี่แต่สิเกาะเอาเนาะเกาะเอาทั้งเทิงเพราะว่ามันสิมีแบบเป็นพวกแหนงพวกอะไรนะแต่โน่ค่ะบ่มีแล้วทุกคนในโน่ค่ะเป็นโน่ส่วนหลายมันสิมีแหนงเนาะ ไปมาเบิ่งกันว่า มื้อนี้สาวสีสีได้หรือบ่เนาะ ไป คัดกระยำทุกคน สมุนสาวสีก็คือมานะคน ไป มาแม่ไป อากาศจะหนาวทุกคนในลมก็ว่อยๆเดี๋ยวนี้ ไปไปหากันอุปกรณ์ห้าวกับ ประมาณนี้ หาทางเทิงเลยทุกคนเลย ไปบรรยากาศยามเช้ามื้อนี้อากาศเย็นเย็นทุกคนเลยเย็นเย็นแบบพอดีคักนะพอดีแบบไปหาหน่อไม้บ่ไปหากินนะสบายคักแล้วมันอากาศเย็นเนาะ ทุกคน มื้ออื่นสาวสีจะเกี่ยวข้าวแล้วเด้อมื้ออื่นมันเป็นวันอ่าวันเสาร์เนาะพอดี อ่ามื้อเช้านี้อีพ่อโทรมาโทรมาว่าว่า อ่าข้าวหาซุกเลยเด้อว่าข้าวอ่าข้าวอีลายบอกข้าวอีลายนั่นแหละประมาณสี่หายเนี่ยเลยทุกคนเดี๋ยวมื้ออื่นสีก็สิไปเบิ่งเนาะมาทุกคนรอท่าเบิ่งอัปเดตนำกันเนาะใครที่ว่างก็มาเกี่ยวข้าวซอยสาวสีเนี่ยเด้อทุกคนเนาะ ก่อนสิไปเกี่ยวข้าวกะ มาหาหน่อไม้กันก่อนนะทุกคนเนาะ ไปมาเบิ่งกันเนาะมันมีหรือบ่อันนี้เป็นก่อไม้สังไพรนะทุกคนเนาะเนาะก่อไม้สังไพรที่เพาะปลูกนะทุกคนเนาะเพาะสสีปลูก มาเบิ่งกันว่าจะมีหรือเปล่า มันอยากหายากแล้วทุกคนในหน่อไม้ยามนี้ อยากหายาก หน่อไม้สังไพร ทางลุมก็คือน่าจะบ่มีแล้วทุกคนเลยถ้าสิมีก็ทางเทิงพุ่นแหละถ้ามีได้ ก็หน่อไม้สังไพรเงินสดสี แห้งแล้วทุกคนเลย แห้งแล้วอ้ายหมดกัดสดสีโอ้ย หมดคนหมดแดงไฟใช่ไหม ไป อันนี้คือนาบาเพิ่นอันนะทุกคนนี่เพิ่นพันเนาะพันพื้นไว้แบบเอาไว้อ่อย หกขนาดเลยทุกคนเอ้ย เพราะว่าบ่ได้สู่ หมาเนาะทางนี้เนาะ คือบ่มีเลย มันจะได้กินไหมล่ะ ก็หน่อไม้สังไพร แห้งเนาะทุกคนเนาะ ยามนี้แห้งแห้ง อ่าเด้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 สสีเห็นแล้วเห็นแหนงมาแล้วไปไปเบิ่ง นี่ทุกคนสิเห็นแล้วแหนงมัน อ่าเด้เด้สสีเห็นแล้วแต่มันยาวแล้วยาวกับยาวเนาะเพราะว่ายากทุกคน สีได้แหนงนึงแล้วทุกคนเอ้ย แหนงนึงก็เพื่อสีได้เนาะ นี่ แหนงมัน มันก็อ่อนอยู่นะแต่ว่ามันก็เริ่มแบบเริ่มอยากแก่แล้วเนาะเริ่มแบบ มันบ่อยากอ่อนคือตะกี้นะสมัยตะกี้คือซ้ำเนี่ยโอ้ยอ่อนไม่ย้าย ก็คือ ได้แหนงมันก็ดีแล้วทุกคนเลย บรรยากาศยามเช้านะทุกคนเนาะเฮือจะสีนะ ถ้าว่าปลูกข้าวอยู่ไฮ่นานี่กะเหลืองอะเฮอหรือไปจ้ะ มีได้ไหนหนึ่งทุกคนป้าไปหาต่อ เดี๋ยวนี้อ่านี่นี่นี่อ่าทุกคนนี่นี่สิมียานางสีนางใบเนาะไม้ประเทศ ยานางนี่ เอาไปแจงเลยแล้วนี่ เอาไปเบิดเลยนะ อ่านี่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 อันนี้ก็แม่นได้นี่ อันนี้เด็ดไปเลย เย้ นี่ทุกคน ถือว่าได้อันนะเติมเนาะไปไปหาต่อทุกคนเห็นยังก็เอาไปเบิดมือนี่ น้องดุยก็มานำดุยเอ้ยดุย ดุยเอ้ยเออเป็นกำลังใจ ว่าสสีก็มาเบิ่งสสีแล้ว เห็นด้วยฮะ ยืนไปยืนมาทุกคนประเห็นเลย เห็นหน่อแล้วแต่มันยาวแล้วยาวก็เอาเพราะว่า มันกลัวมันไม่มีเนาะ ดีเห็นด้วยทุกคนนะ นี่ไง เห็นไหม เบิ่งสาวสีเบิ่งก่อนว่ามัน พอเอาบ่โหยาวเลยทุกคน ยาวแล้วโอ้มันแข็งแล้วมาดิ มันแข็งแล้วทุกคน เอาไม่ได้แล้วนี่มันแข็งแล้ว โหแข็งอะไรบ่ได้ ปูปลาปูดง เดี๋ยวมันแข็งแล้วทุกคนในนอนนะ ยาวเปล่า นอนนี่จะแข็งแล้วนอนนี่ อ่ะ มาแล้ว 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 มาแล้วทุกคนเลยมาแล้วมาดีดีดี ไหนนะ มันจบเลยทุกคนเลย นั่นนี่ เอามาเอามา เอามาเอามาเอามา ทุกคนทำไมเกาหัว ทำไมเกาหัวอีกได้ มันยานนะทุกคนยาน เกาหัวมัน จบเถอะนะให้บายอีก จะได้แม่มันก็หายเลยทุกคนเลยแม่มันอยู่ก็ได้แม่มันนะ ไปทุกคนหาหน่อไม้ต่อซอยสีมาเห็นตรงนี้นี่ อ้าวจังยาวแล้วให้ได้จังเอาได้ มันก็สีได้อยู่บ่เนี่ยมันยาวเลยนะตัวไหนอีกค่ะ เห็นบ่ โอ้โหแข็งแล้ว เอาไม่ได้แล้ว ไปกลับกลับกลับมันยาวแล้วทุกคนเอ้ยสามโล ยาวหมด ตัวนี้ก็ ยาวแล้วตัวนี้แข็งแล้วเอาไม่ได้ สีเห็นตัวนึงเนาะมาเบิ่งกันว่า จะเอาได้ แต่มันก็ยาวเลยได้ โอ้ ยาว ดูทุกคน โอ้โห ยาวแล้วทุกคนเอาได้ เป็นตัวแหนงน้อย เห็นแต่แหนงน้อยนี่นะ แหนงน้อยก็เอาเนาะ ดีกว่าไม่ได้ อันนี้คือตั้งอยู่รับหัวได้ทุกคนเลยนี่แหนงสสีนี่ บอกไปเลย งัวสสีมาหาสสีทุกคน ด้วย มาทำไม เดี๋ยวมันมาแล้วทุกคน แค่ตอนนั้นเด้ มา เออทุกคน มันจะเป็นอะไรใช่ไหม อ๋อนี่ทุกคนเมื่อกี้นี่ค่ะคือมันอยากแบบมันยังซนเดี๋ยวนี้แหละ ด้วยแม่ด้วย มันหายได้ด้วย อุ้ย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  อย่านะ ฉันยิ่งกลัวอยู่ <laughs> ด้วยมาด้วย มาเร็ว มันหายได้ด้วย ด้วยมาด้วยมันหายได้ ไปทุกคน บรรยากาศเดินงานสสีก็จะประมาณนี้ทุกคน หาตามโกะได้ ตะกี้หาทุกคนเป็นแถวไปเลยได้นี่ได้ เป็นแถวไปจนสุดเลยอันนั้นคือสองสามเกาะนี่แหละตัดไปเลยทั้งหน้าให้มา สองสามเกาะตัดเลย ไป จะมีไหมตัวนี้ อ่าทุกคนนี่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  นี่ อ่ามันบ่ยาวไปบ่ตัวเนี้ย ยาวไปบ่ลูกพอดี เบิกสิสิลองเอามึงเด้อ คักแท้ ทุกคนตัวนี้ มันแก่หรือมันได้อยู่บ่นี่ โอ้โห แก่แล้วแต่ว่า ยังได้อยู่มั้ง ใหญ่แท้ๆทุกคน น้อยใหญ่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แก่แล้วก็ต้องเอาเพราะว่าไม่มีหน่อไม้เลย สิเห็นหน่อไม้อันนั้นทุกคนหน่อไม้อันบุก เหน่งมาได้ โบงมันทุกคนใหญ่เลย โบงมัน อุ้ยอ้า มีน้ำออก หน่อไม้ยามนี่จะแข็งเนาะทุกคน เพราะมันงามแล้ว นี่ ไปไปหาต่อ หมดแล้ว ทุกคนถึงเวลาที่เราจะใช้ตัวสวยแล้วเนาะก็คือไม้อะ ไม้อย่างวะเขาเอิ้นทำไมวะ ไม่ขอเกาะ <laughs> ไม่ขอเกาะเอาหน่อไม้ไปเดี๋ยว มันสิเป็นเหน่งแน่นอนพอดีทุกคน ทุกคน ได้เจอ ต้องรับงานเสร็จเลย อ้าว โอเค มันจะแข็งแล้วทุกคนดิ เพราะว่าแบบมันอย่างฝนบ่ได้ห้ามมานะฝนบ่ได้ตกใส่มันมันก็แข็งเลย ถ้าแบบเราดูแหละหดน้ำทุกคนแต่ละกอ มันผัดแบบน้ำผัดบ่ถึงซะเนาะยามนี้มันแล้ง แหนงน้อยๆไปนี่นะ ปกไปปกไป ช่วงหลังมันก็ยังมีแต่บอง หาไปนำตัดบองไปนำทุกคน ตัวนี้ก็เอา เอาไปปอกอีกตัวเนาะ
คอยเห็นมาแต่ไกลเลยทุกคน นี่ทุกคน อันนี้คือ แหนงหน่อไม้เนาะ แหนงหน่อไม้ที่ว่าอันเฮาตัดแล้วนะเลือกสิสิ อันนี้คือที่เฮาตัดแล้วเห็นปะตัดแล้วมันกระปุงมาใหม่ แหนงมันทุกคน มาสสิสีหัก
นี่ทุกคน โคตรใหญ่ ใหญ่มาก
บรรยากาศตอนนี้คือ แดดกำลังออกทุกคนเอ้ย บรรยากาศงามขนาดเลย แดดตก มาเบิ่งนกเบิ่งแหนงหน่อไม้ ยามเช้า เดี๋ยวมื้อหน้าสิจะพาไปพางเนาะเนาะ มันสิมีดอกก่อหน่อไม้ไหลแต่ว่าส่วนหลายเราบ่ได้เฮ็ดหัวมันนะเฮ็ดแล้วแต่ว่าหัวมัน อยากเพแล้วเนาะก็เลยหัวมันก็เลยเข้าไปกิน มาเบิ่งแหนงหน่อไม้ไหล จะมีหรือเปล่า มันอยากจ่อยแล้วนะ มันแห้งหมดเลยทุกคนสังเกตเบิ่งดิน แห้งหมดแล้ว ไม่มีแล้วอ่ะ ก่อนนี่ดิ ก่อนนี้ก็ไม่มี ก็ให้ลาอีกไหม มันบ่มีแล้วทุกคนได้ไหม เห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่นี่ หน่อมัน หน่อมันทุกคน อืม อืม ได้แล้วหน่อหนึ่งไปไปต่อ มันก็ยังเป็นมันก็ยังเป็นแหนงอยู่นะเป็นหน่ออยู่ หน่อไม้ปกคลุมมาเลยทุกคน เห็นแล้ว เย้ ทุกคนนี่ นี่ แหนงหน่อมัน หน่อน้อยเนาะ หน่อน้อยมัน ทุกคนสิเห็นอีกแล้ว นี่เห็นอะ อันนี้เป็นหน่อนะแต่ว่า ปอ ยาวมาก มาสิสิก่อนทุกคน อันนี้เป็นหน่อเนาะหน่อไม้ลาย ใหญ่ไปปะมันยาวแล้ว ยามนี้มันยาวนะยังอ่อนค่ะเลย หน่อไม้เงาสีก็จะหาไปเรื่อยๆคน ง่ายได้เนาะ เพราะว่าอีพอคนปลูกไว้แล้ว แต่มันเป็นละกะมาตัดเอา อืม โอเค เย้ทุกคนได้แล้วไปไปหาต่อ ไปกันต่อ เห็นอีกแล้วทุกคน แล้วค่ะ นี่ มันเป็นอันนั้นเลยเนาะ โอ้ยเดี๋ยวได้แล้วทุกคน นี่อันนี้เป็นหน่อมาเลย เดี๋ยวหาทุกคนเห็นอีกเลยได้ เบิกดูสิพาไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เห็นไหม นี่ อันนี้ก็คือหน่อเนาะ เข้ามาแล้วจะกลับออกไปยังไง หากันต่อ บ่ได้ หน่อมันก็แบบนี้แล้วคนจ่อๆแบบนี้ บรรยากาศลมเย็นสบายนะทุกคนเนาะ โอ้ย เอาไม้ถือสิ ลมกะว้อยวอยอยู่ทุกคนเลยตอนนี้ค่ะ เมื่อวานก็เย็นเย็นเนาะเย็นเบิดมือเมื่อวานเนี่ย แดดหน่อยหนึ่ง แดดหน่อยหนึ่งแล้วก็เย็นจนเมื่อวานอุ้ยตก นี่ทุกคนไป ปอกหน่อไม้ บรรยากาศยามเช้าเนาะ งานสดสี นี่ หน่อไม้นี่ทุกคน ก็ถือว่าได้หลายเติบ ไปทุกคนมาปอกกันนี่อันนี้เป็นหน่อไม้สังไพรนะทุกคนเนาะ หน่อไม้สังไผ่ หน่อที่ว่า มันโป่งใหม่เนาะ มันโป่งใหม่หลังจากที่ว่าเขาจูดมันอย่างแล้วมันก็โป่ง อ่อนแท้ทุกคนอ่อนคักเลย โอ้ ก็ถือว่าได้หลายเติบเลย ตะกี้สิคิดว่ามันสิบ่มีเลยนะ ผัดได้เสย อ่อนแท้ๆทุกคนเอ้ย อ่อนคักอะไร มื้ออื่นเนาะทุกคนเนาะรอเกี่ยมส้ม สสีไปเกี่ยวข้าวไผว่างก็มาเกี่ยวซอยสสีในเด้อทุกคน เกี่ยวข้าวอยู่ บ้าน นากระโดด เมืองไชบัวทองแขวงคำม่วนเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดไก่ได้ปีนี้แหละ อ่อนแท้ทุกคน อ่อนคักเนาะ หลังจากที่ปอกแล้วสีก็สิเอาไปแกงทุกคนแต่ว่าคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้สีอาจจะบ่ได้แกงให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะมีแต่ว่าเพราะว่า สีหาหน่อไม้แล้วก็ฟ้าวแกงแล้วก็ เกี่ยมไปหาเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เปิดหานมื้ออื่นก็ปิดอีกแล้ว ปิดไปนา ข้าวสุกประมาณสี่ไหเนี่ยทุกคนเลยสี่ไหเนาะ กะประมาณสองสามมื้อพุ่นแหละเปิดสิแล้วเพราะว่ามันบ่มีคนเด้ น้องสสีก็อาจจะบ่ได้มาเพราะสามีเลย มีแต่สสีนี่แหละ เกี่ยว อ่อนคักอะไร มาท้องสสีห้องแล้ว ทุกคนหน่อไม้สาวสีก็ได้ประมาณส่ำนี้เนาะ ป้าทุกคนเดี๋ยวสีจะขอตัวไปปอกหน่อไม้ให้แล้วก่อนเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าตอนนี้ก็คืออยากสวยแน่แล้วเนาะการหาหน่อไม้สาวสีก็ประมาณนี้เลยทุกคนหาอยู่ในเฮือนเนาะแต่ว่ามันก็ยังได้อยู่เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวสีแน่เด้อทุกคนเด้อมื้ออื่นไผว่างก็มาเกี่ยวข้าวซอยสาวสีแน่เด้อทุกคนเด้อนี่ หน่อไม้สาวสีทุกคนได้เติบได้